มาแล้วค่ะ มาดูกระแสข่าวน้องลิสกันบ้างดีกว่านะคะ แอดเห็นทุกสื่อเนี่ยโดยเฉพาะนะทาง UK เนี่ยเป็นลูกรักเลยใช่ไหม กับเมื่อวานนี้ที่ปรากฏตัวที่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานนั่นเองนะคะ คือน้องสวยมากมาโอกุตูสด เอาสวนดอกไม้พกไปด้วยเป็นของตัวเองอยู่ที่กระโปรงนะคะ แต่วันนี้แอดขอไปทางนี้ดีกว่าลาตินนะคะ เพราะลาตินเนี่ยเขาเก๋ๆการที่เขาจะรักใครชอบใครเนี่ยมันไม่ง่ายเลย แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นลูกรักลาตินนะ เพราะว่าเพจหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Cultural Colectiva Moda ก็เพจนี้เนี่ยเป็นเพจย่อยอีกทีของสื่อแฟชั่นออนไลน์ ที่ชื่อว่า Cultura Colectiva นะคะ Cultura ก็คือมาจาก culture นั่นแหละ เป็นเรื่องแฟชั่นวัฒนธรรม คราวนี้ต้นทางเขามาจากเม็กซิโกค่ะ เขาก่อตั้งเพจที่เม็กซิโกซิตี้นะคะ เนื้อหาเขาเนี่ยเกี่ยวกับแฟชั่นศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ด้วย คราวนี้ถามว่าเพจนี้ที่พูดถึงน้องลิสนั้นเป็นเพจใหญ่ไหม บอกเลยว่าถือว่าใหญ่และดังมากในลาตินอเมริกาแล้วก็สเปนนะคะ ผู้ติดตามเขาเป็นหลักล้านทั้งนั้น แล้วก็มีคอนเทนต์แบบว่า pop culture ที่เป็นไวรัลอยู่บ่อยๆ ใช่ไหม คราวนี้สิ่งที่เขาพาดหัวนะคะ เขาก็พาดได้แบบว่า โอ้พระเจ้า ขอโทษนี่มันอะไรกันนะแต่เขาพาดเป็นภาษาสเปนนะ แอดก็อ่านไม่ออกนะคะ แต่แปลเป็นไทยมาได้ประมาณนี้ คือถ้าดูจากข้อความที่เขาพาดหัวข่าวนะคะ คือหลังจากเขาตกอกตกใจเนี่ย เขาก็บอกด้วยว่าดีไซเนอร์ของลิซ่า คนดูแลเสื้อผ้าของลิซ่าเนี่ยทำได้ดีเยี่ยมมากๆ เพราะว่าในเพจเองเนี่ยเขาเทียบรูปนะคะ จากบนรันเวย์ซึ่งนางแบบใส่กับภาพของน้องที่ใส่ในงานนะคะ คือการใช้ภาษาพาดหัวแรงๆ แล้วก็ดูมีอารมณ์แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าช็อกค่ะ ช็อกในความดีงาม เป็นแง่บวกว่าแบบเอ้ยทำไมลิซ่าถ่ายทอดได้สวยขนาดนี้ แล้วก็ทำให้คนอ่านรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแหละ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแหละ ซึ่งแบรนด์นะคะ Maison Margiela เนี่ย ก็เป็นแบรนด์ที่นำเสนอชุดนี้ในคอลเลกชันปี 2025 นะ ซึ่งเพจเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องแฟชั่นอยู่แล้ว เป็นสายแฟชั่นตัวจริง เขาบอกว่าสวย แล้วเขาก็เจาะลึกด้วยว่าเป็นแบรนด์อะไรของดีไซเนอร์ระดับโลกคนไหน แล้วก็เป็นการยกย่องน้องลิสนะคะ ทั้งลิซ่าแล้วก็ทีมงาน เพราะเขาชมเลยว่าสไตลิสต์ทำงานดีมาก หมายถึงว่าเป็นการยอมรับว่าลุคเนี้ย โอ้โห perfect perfect กว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ทั้งศิลปินแล้วก็คนที่ทำงานด้วยเบื้องหลังนั่นเองค่ะ คราวนี้การที่สื่อนี้ลงข่าวน้องแบบนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงทำไมแอดต้องเอามาเล่าเพราะทุกสื่อเขาก็ลงบอกเลยนะคะว่านี่เป็นสื่อที่ทรงอิทธิพลในลาตินอย่างที่บอกไปและเขาก็ใช้ภาษาสเปนในการนำเสนอด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะมาอวยยศนะยกขึ้นหิ้งขึ้นบัลลังก์แบบนี้คือเขาไม่ได้มาเล่นๆแต่เขาเป็นเพจสายแฟชั่นแบบจริงจังวิเคราะห์คอนเทนต์แฟชั่นจริงจังเลยและเขาเลือกที่จะพูดถึงนูลิสแล้วก็ลุคนะคะที่เป็นแบบโดดเด่นระดับโลกซึ่งวันนั้นเนี่ยน้องมาในนามของเอาใหม่เล่าใหม่คือจริงๆเหมือนคุณใหม่ดาวิเนี่ยจะมาในทางเซเลบของเอเชียแต่ว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาให้น้องเป็นแบบสายฮอลลีวูดไปแล้วนะที่เชิญมาสำหรับงานนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะการที่สื่อนี้ลงนี้ก็คือมีความหมายมากๆแล้วก็ตอกย้ำปึ้งความเป็น global fashion icon ด้วยนะคะ สรุปก็คือน้องลิสของเรายังเป็นศูนย์กลางความสนใจระดับโลกของงานบูซาน Film Festival นะ <laughs>บูซาน Film Festival ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วก็สื่อน้อยใหญ่ต่างลงภาพของลิซ่าให้กลายเป็นโมเมนต์แฟชั่นโลกนั่นเองอะเรื่องราวประมาณนี้วันนี้มาเบาๆก่อนนะคะจริงๆสื่ออื่นมีอีกเยอะเลยเดี๋ยวถ้ามีเวลาแอดมาทำให้ลงดูกันทำมาลงให้ดูกัน แต่ถ้าเกิดว่าไม่นั่นเจอประเด็นอื่นที่น่าสนใจก็จะมาอีกหนึ่งรูปแบบแต่ว่าจะเป็นอะไรติดตามคลิปหน้าๆได้เลยนะจ๊ะกดซับเอาไว้เลย Apinews ค่ะ